คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนักธุรกิจระดับโลก นักกีฬาโอลิมปิก หรือศิลปินผู้สร้างผลงานอมตะ ถึงมีบางอย่างที่เหมือนกัน บางอย่างที่ทำให้พวกเขาไปถึงจุดที่คนส่วนใหญ่แค่ฝันถึง วันนี้ผมมีคำตอบ และมันเป็นสิ่งที่คุณเองก็มีได้ครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่งครับ เป็นเหมือนกุญแจดอกใหญ่ ที่เห็นมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจระดับโลก นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล หรือแม้แต่ศิลปินที่สร้างผลงานเป็นตำนาน นั่นคือ สิบ เสาหลักของคนสำเร็จ คุณอาจจะคิดว่าคนสำเร็จเขาต้องมีอะไรพิเศษ มีพรสวรรค์ที่เหนือกว่าคนทั่วไป แต่ความจริงแก่นแท้ของความสำเร็จนั้นเรียบง่ายกว่าที่เราคิดครับ และที่สำคัญที่สุดคือ มันสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ คุณเองก็มีได้ ผมจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปใน สิบ เสาหลักนี้ทีละข้อ ไม่ใช่แค่บอกว่าคืออะไร แต่จะเจาะลึกว่าทำไมมันถึงสำคัญ และคุณจะนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้อย่างไรครับ เสาหลักที่ หนึ่ง วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนราวกับมองเห็นด้วยตาเปล่า เสาหลักแรกคือการมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนราวกับมองเห็นด้วยตาเปล่า ลองจินตนาการภาพนี้ครับ ถ้าคุณจะสร้างตึกระฟ้าสักหลัง คุณจะเริ่มจากอะไร แน่นอน คุณต้องมีพิมพ์เขียวที่ละเอียด ต้องเห็นภาพตึกนั้นสมบูรณ์อยู่ในหัวก่อนจะลงเสาเข็มแรกด้วยซ้ำไป ชีวิตก็เช่นกันครับ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนมีพิมพ์เขียวของชีวิตที่พวกเขาต้องการ คุณต้องรู้ว่าเป้าหมายสุดท้ายของคุณคืออะไร ไม่ใช่แค่ฝันลมๆแล้งๆ แต่เป็นภาพที่ชัดเจนมากๆ ชัดเจนจนคุณรู้สึกได้ถึงอารมณ์ ความรู้สึก กลิ่นสัมผัสของความสำเร็จนั้น ราวกับว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว บางคนอาจจะมองว่านี่คือการเพ้อฝัน แต่ในทางจิตวิทยา มันคือการตั้งค่าระบบนำทางในสมองของคุณ ให้มุ่งตรงไปยังเป้าหมายนั้น เมื่อคุณมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน สมองของคุณจะเริ่มค้นหาวิธีการ เชื่อมโยงข้อมูล และดึงดูดโอกาสที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์นั้นเข้ามา การมีเป้าหมายลอยๆ อยากรวย หรืออยากมีความสุข มันไม่พอครับ มันต้องลงรายละเอียดว่า รวยแค่ไหน รวยไปทำไม หรือความสุขของคุณหน้าตาเป็นอย่างไร นี่คือการเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุด เสาหลักที่สอง ความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อในทุกสถานการณ์ เสาหลักที่สองที่ขาดไม่ได้คือ ความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อในทุกสถานการณ์ โลกนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เส้นทางสู่ความสำเร็จเต็มไปด้วยอุปสรรค ความผิดหวัง และความล้มเหลว มันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการครับ แต่สิ่งที่แยกคนสำเร็จออกจากคนที่ไม่สำเร็จคือ เมื่อเจอสิ่งเหล่านี้ คนสำเร็จจะไม่ยอมแพ้ ลองนึกถึงนักกีฬาโอลิมปิกสิครับ พวกเขาฝึกถักอย่างหนัก เจอกับความเจ็บปวด ความเหนื่อยล้า และบางครั้งก็บาดเจ็บ แต่พวกเขาก็ยังกลับไปฝึกซ้อมอีกครั้ง ทำไม เพราะพวกเขามีความมุ่งมั่นที่จะไปที่ถึงเป้าหมาย ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ความมุ่งมั่นนี้ไม่ใช่แค่การดึงตัวเองให้ลุกขึ้นมาเมื่อล้ม แต่คือมีสปิริตที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด ปรับตัวและหาทางออกใหม่ๆอยู่เสมอ มันคือการมองอุปสรรคเป็นบทเรียน เป็นบันได ไม่ใช่อุปสรรคที่ขวางทาง และนี่คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง เสาหลักที่ สาม การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง เสาหลักที่ สาม ที่ขาดไม่ได้คือ การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง โลกของเราหมุนเร็วมากครับ ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นทุกวัน เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงทุกวินาที ถ้าเราหยุดนิ่ง เราก็เหมือนถอยหลัง คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจดีว่า การเรียนรู้คือลมหายใจของการเติบโต พวกเขาเป็นนักอ่านตัวยง พวกเขาฟังพอดแคสต์ พวกเขาเข้าสัมมนา พวกเขาคุยกับผู้เชี่ยวชาญ และที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาเปิดใจรับฟังข้อคิดเห็นจากคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำวิจารณ์ ทุกสิ่งคือโอกาสในการเรียนรู้ครับ การพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายถึงแค่การหาความรู้ใหม่ๆ แต่รวมถึงการพัฒนาทักษะใหม่ๆ การปรับปรุงจุดอ่อน และการเสริมสร้างจุดแข็งของตัวเองด้วยครับ นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต เพราะผลตอบแทนคือ คุณค่าในตัวคุณที่เพิ่มขึ้น เสาหลักที่ สี่ การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและมีวินัย เสาหลักที่ สี่ เป็นเสาที่ทรงพลังมากนั่นคือ การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและมีวินัย เราพูดถึงวิสัยทัศน์ ความมุ่งมั่น และการเรียนรู้มาแล้วครับ แต่ทั้งหมดนั้นจะไม่มีความหมายเลยถ้าขาดสิ่งนี้ การลงมือทำ หลายคนมีความฝันยิ่งใหญ่ มีไอเดียเจ๋งๆ แต่สุดท้ายก็แค่ฝัน เพราะไม่ลงมือทำ หรือทำได้แค่ช่วงสั้นๆ แล้วก็เลิกไป คนสำเร็จเข้าใจหลักการของ The Compound Effect ครับ การทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอในทุกๆ วัน แม้จะดูไม่สำคัญในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะสะสมพลังทวีมหาศาล การมีวินัยคือการทำในสิ่งที่ต้องทำ แม้ว่าคุณจะไม่อยากทำก็ตาม มันไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ แต่มันคือเรื่องของความมุ่งมั่นที่จะผลักดันตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้า การสร้างกิจวัตรที่ดี การติดตามความคืบหน้า และการรับผิดชอบต่อเป้าหมายของตัวเอง คือหัวใจของการลงมือทำอย่างมีวินัย เสาหลักที่ ห้า การปรับตัวและความยืดหยุ่นสูง เสาหลักที่ ห้า คือการปรับตัวและความยืดหยุ่นสูง ชีวิตไม่ได้เป็นไปตามแผนเสมอไปครับ บางครั้งเราเจอเรื่องที่ไม่คาดฝัน เจอวิกฤต หรือสถานการณ์ที่บีบให้เราต้องเปลี่ยนแผน คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีปัญหา แต่พวกเขาคือคนที่เก่งในการรับมือกับปัญหา และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ ถ้าวิธีหนึ่งใช้ไม่ได้ผล พวกเขาก็พร้อมที่จะลองวิธีใหม่ๆ พวกเขามองว่าทุกการเปลี่ยนแปลงคือโอกาส ไม่ใช่ภยันตราย พวกเขาเปรียบเสมือนน้ำที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะที่มันอยู่ได้ ซึ่งนี่คือพลังที่ทำให้พวกเขารอดพ้นจากพายุ และเติบโตได้ในทุกสภาพแวดล้อม เสาหลักที่ หก การสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดี เสาหลักที่ หก คือการสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดี ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียวครับ คนสำเร็จเข้าใจถึงพลังของคน พวกเขาลงทุนเวลาและพลังงานในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า เมนทอร์ หรือแม้แต่คู่แข่ง การมีเครือข่ายที่แข็งแรงจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น ได้รับการสนับสนุน ได้รับโอกาสใหม่ๆ และมีที่ปรึกษาเมื่อคุณต้องการ คนสำเร็จไม่ได้แค่รู้จักคนเยอะ แต่พวกเขาสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมาย การให้คุณค่ากับผู้อื่นก่อน ที่จะคาดหวังอะไรตอบแทน คือกุญแจสำคัญในการสร้างเครือข่ายที่ยั่งยืน เสาหลักที่ เจ็ด การดูแลสุขภาพกายและใจ เสาหลักที่ เจ็ด ที่หลายคนมองข้ามไป แต่สำคัญไม่แพ้กันคือ การดูแลสุขภาพกายและใจ ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณมีรถสปอร์ตคันหรู แต่ไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ไม่เคยเติมน้ำมัน ไม่เคยดูแลรักษา รถคันนั้นจะพาคุณไปถึงจุดหมายได้อย่างไร ร่างกายและจิตใจของเราก็เหมือนกันครับ คนที่ประสบความสำเร็จเข้าใจว่ามันคือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิต พวกเขาให้ความสำคัญกับการพักผ่อนที่เพียงพอ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการจัดการความเครียด สุขภาพกายและใจที่ดีคือพื้นฐานของพลังงาน ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการตัดสินใจที่ดี ถ้าคุณสุขภาพไม่ดี คุณจะไม่มีพลังงานไปทำตามความฝันได้อย่างไรครับ ลงทุนกับสุขภาพของคุณตั้งแต่วันนี้ มันคือการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิต เสาหลักที่ แปด การกตัญญูและการเป็นผู้ให้ เสาหลักที่ แปด คือการกตัญญูและการเป็นผู้ให้ครับ นี่คือเสาหลักที่ช่วยให้คนประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน และมีความสุขอย่างแท้จริงครับ พวกเขาไม่ได้แค่รับ แต่พวกเขารู้จักให้ พวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่มี และพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่น ความกตัญญูช่วยให้เรามองเห็นสิ่งดีๆในชีวิต แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก และการเป็นผู้ให้ไม่ได้หมายถึงการให้เงินทองเท่านั้น แต่รวมถึงการให้ความรู้ การให้เวลา การให้กำลังใจ หรือแม้แต่การให้รอยยิ้ม การให้คือการขยายพลังงานบวกในตัวคุณ และเมื่อคุณให้ คุณจะได้รับกลับมาเสมอในรูปแบบใดก็ตาม คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้คิดแค่เรื่องของตัวเอง แต่พวกเขามีส่วนร่วมในการทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น นั่นคือความสำเร็จที่แท้จริง เสาหลักที่ เก้า การควบคุมอารมณ์และจิตใจ เสาหลักที่ เก้า คือการควบคุมอารมณ์และจิตใจ อารมณ์ของเราเป็นเหมือนพวงมาลัยของชีวิตครับ ถ้าเราปล่อยให้อารมณ์พาไปโดยปราศจากการควบคุม เราก็อาจจะหลงทางได้ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ไร้อารมณ์ แต่พวกเขามีความสามารถในการจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดี พวกเขาไม่ปล่อยให้ความกลัว ความโกรธ หรือความท้อแท้เข้ามาครอบงำการตัดสินใจ พวกเขารู้จักที่จะหยุด หายใจลึกๆ และมองสถานการณ์ด้วยเหตุผล พวกเขาฝึกฝนการมีสติ การคิดบวก และการใช้ความคิดเชิงสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา การควบคุมจิตใจไม่ได้หมายถึงการกดทับอารมณ์ แต่คือการเข้าใจและเลือกที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีสติ และมีประสิทธิภาพที่สุด เสาหลักสุดท้าย เสาหลักที่ สิบ การมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุข และเสาหลักสุดท้าย เสาหลักที่ สิบ คือการมีชีวิตที่สมดุลและมีความสุข บางคนเข้าใจผิดว่าความสำเร็จคือการทำงานหนักตลอดเวลา การทุ่มเททุกสิ่งจนไม่มีเวลาให้กับชีวิตส่วนตัว แต่คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน พวกเขาไม่ได้แค่มี แต่พวกเขายังมีความสุขด้วยครับ พวกเขารู้จักแบ่งเวลาให้กับงาน ครอบครัว เพื่อน สุขภาพ และสิ่งที่รัก พวกเขาเข้าใจว่าความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากตัวเลขในบัญชีเพียงเท่านั้น แต่มันคือการมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย ความสุข และความสมดุล อย่าไล่ท้าความสำเร็จจนลืมใช้ชีวิตครับ เพราะสุดท้ายแล้ว ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการที่เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ อย่างมีความสุขและมีความหมาย เป็นยังไงบ้างครับกับ สิบ เสาหลักของคนสำเร็จ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ข้อคุณเองก็มีอยู่แล้วในตัวคุณ เพียงแต่บางครั้งเราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันสำคัญแค่ไหน หรือยังไม่ได้นำมันออกมาใช้เต็มที่ วันนี้ผมอยากให้คุณลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับ ว่าใน สิบ เสาหลักนี้ เสาหลักไหนที่คุณแข็งแกร่งอยู่แล้ว และเสาหลักไหนที่คุณอยากจะพัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้น จำไว้เสมอว่าความสำเร็จไม่ใช่ปลายทาง แต่มันคือการเดินทาง และบนเส้นทางนั้น คุณมีพลังและศักยภาพที่จะสร้างทุกสิ่งที่คุณปรารถนาได้ ขอแค่คุณเริ่มต้นลงมือทำและไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ และขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกย่างก้าวของการเดินทางสู่ความสำเร็จครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ